อาชีพที่ทำแล้วมีความสุขอะความเป็นครูมันไม่หมดตามชั่วโมงทำงาน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MsNamwarn Channel แล้ววันนี้นะคะเรามาตอบคำถามสำหรับน้องทุกคนที่อยากจะเป็นครู
อืม
ว่าหนึ่งวันเนี่ยครูต้องเจออะไรบ้างเรื่องที่คาดไม่ถึงหรือว่า
อืม
งานที่นอกเหนือจากการสอนเนี่ยจะเป็นยังไงรับมือกับเด็กยังไงนะคะ ก็
อืม
วันนี้มาเจอกับพี่เทียนของเรานะคะ หรือว่าเรียกอีกแบบเห็นเด็ก ๆ เรียกกันว่าพ่อเทียนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อยากพี่เทียนอยากให้หวานเรียกพี่หรือพ่อเทียนดีในคลิปนี้
เรียกพ่อเทียนก็ได้นะ
โอเคได้ค่ะก็ขอบคุณพ่อเทียนมากที่ได้มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ครับได้จ้ะอืม ครับ
อยากให้พ่อเทียนแนะนำตัวให้กับน้องๆฟังนิดนึงค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับผมโค้ชพ่อเทียนนะครับเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนทางเลือกนะครับเป็นครูพิเศษที่อาจจะไม่ใช่เป็นครูประจำ
ค่ะ
full time นะครับก็มาสอนที่นี่สัปดาห์ละ1วัน
ค่ะ อยากรู้เลยว่าในหนึ่งวันพี่พ่อเทียนมาในทุกสัปดาห์เนี่ยต้องมาทำอะไรบ้างยังไงบ้างคะ
อืม อืม ครับ ครับ วิชาที่รับผิดชอบสอนตอนนี้มันคือเป็น มันอยู่ในหมวดวิชาสังคมของเด็กม .3 แต่ว่าไม่ใช่วิชาสังคมแบบที่ปกติที่เราเคยคุยกันมันจะเป็นลักษณะของการชวนคุยประเด็นทางสังคม
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นเหตุการณ์ที่มันอะไรที่มันดังอยู่ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นประเด็นที่เป็นหัวข้อที่เราร่วมกันตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้มาร่วมกันออกความคิดเห็นในประเด็นนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
เพื่อเราหวังว่าจะให้เมื่อจบคาบเรียนแล้วเนี่ยหลักการพูดคุยเด็กก็จะได้มีการเรียนรู้
แล้วก็อยากรู้ว่าในฐานะความเป็นครูของพ่อเทียนเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเลือกทำอาชีพนี้คะ
อืม ครับ โอ้โหมันเป็นอาชีพที่ทำแล้วมีความสุขอะเป็นอาชีพที่เราได้ให้อะ เนาะอันนี้มันเป็นการแบบว่าขุดคุ้ยตัวเองมานานหลายปีสมัยก่อนพี่ก็ทำการค้าเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจธรรมดาคนหนึ่ง อันนี้เมื่อเวลามันผ่านมาอายุมากขึ้นมากขึ้นเราก็มาค้นพบว่า เออพอเราทำอาชีพหรือทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนเกี่ยวเรื่องการให้เนี่ย มันเกิดความสุขใจข้างในอ่ะ ก็เลยแบ่งเวลามาทำส่วนเนี้ย ในอาชีพเนี้ยอยู่เยอะพอสมควรอืม
นอกจากนั้นถ้าแบบน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นครูเขาจะรู้ได้ไงคะว่าเขาเหมาะกับอาชีพนี้ไหม
อืม อืม อย่างแรกเลยนะคือต้องคนที่อยากจะเป็นครูจริงๆคือต้องคนชอบอยู่กับคนน่ะ เนอะส่วนหนึ่งคือเราต้องเห็นเชื่อในการพัฒนาศักยภาพ
อืม
นะแล้วก็อยู่กับคนเชื่อในการพัฒนาศักยภาพแล้วก็มีทักษะทางการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วในส่วนเนื้อหาไม่ได้ยากมากนัก
อืม
แต่ว่า
ไม่เท่ามหาลัยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า หลักสำคัญจริงๆมันอยู่ที่ ทักษะด้านการสื่อสารแล้วก็จิตใจของความเป็นครูอันนี้สำคัญกว่า
ค่ะ
คร
แล้วอยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นอาชีพครูเนี่ยพี่เทียนน่าจะมีภาพแบบหนึ่งแต่พอมาทำจริงแล้วเนี่ยน่าจะต้องเจอแบบความจริงอีกแบบอยากให้ลองอธิบายได้ไหมคะสิ่งที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเจอค่ะ
อืม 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 อืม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  คือสมัยก่อนเราก็เป็นนักเรียนที่อยู่ในระบบแบบปกตินะคือเราเห็นครูเดินขึ้นมาหน้าห้องก็บรรยายเลคเชอร์ออกจดทำกิจกรรมต่างๆมันก็หมดเป็นในคาบในคาบไป
ค่ะ
คราวนี้พอวันที่เรามาเป็นครูเนี่ยมันมาอยู่ฝั่งที่อยู่หน้าห้องเนี่ย มันก็มี moment ที่เราพูดหรือเราบรรยายไปแล้ว เด็กๆมันคือรู้สึกว่าแป๊กอะ คือเด็กๆไม่ตอบสนองหรือไม่อินกับสิ่งที่เราพูดอะ
ค่ะ แบบ หน้าแบบงงอะไรอย่างนี้เหรอคะ
งงหรือไม่ก็แบบว่าหลับไปครึ่งห้องหรือไม่ได้สนใจอย่างเงี้ย
โห ค่ะ
เฮ้ยเราอาจจะเมื่อกลับมานั่งคิดมันต้องปรับปรุงยังไงอะสมัยก่อนเราก็คิดว่าครูก็จะขึ้นมาแล้วก็พูดไปบรรยายถ่ายทอดไปอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้ว
แค่ถ่ายทอดไป
เออมันไม่ง่ายแฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องท้าทาย
แล้วนอกจากงานสอนที่เราเห็นกันแล้วหรือว่ามันจะมีงานอื่นที่ครูต้องทำอีกไหมคะ
อืมอืม ครับ ถ้าเป็นครู full time ก็จะมีเรื่องของการงานเอกสารงานพัฒนาแล้วงานกิจกรรมต่างๆที่นอกเหนือจากการสอนก็มีพอสมควร ฮะ
อืมค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึง moment ความสุขแล้วอยากให้
อืม
น้องๆเห็นแบบ moment ในด้านแบบ dark side ของครูบ้างที่อาจจะต้องเจออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ต้องเรียนตามตรงว่าอาชีพครูในประเทศไทยอะครับไม่ใช่อาชีพที่ ได้ผลตอบแทน ในเชิงทางการเงินเนี่ยสูงมากนักเพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันสู้วงการอื่นไม่ได้จริงๆอันนี้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออาชีพครูเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีชั่วโมงทำงานแต่ว่าความเป็นครูมันไม่หมดตามชั่วโมงทำงานความเป็นครูมันติดตัวเราตลอดเวลา บางครั้งลูกศิษย์ต้องการการพึ่งพิงทางความรู้สึกหรือคือเขาอยากจะมาคุยกับเราอย่างไรเนี่ยมันนอกเวลาเราก็พร้อมเราก็ต้องพร้อม ที่จะเข้าไป
ค่ะ
ใช้เวลากับเขาให้เวลากับเขานอกจากนี้ตรงนี้มันเหมือนกับ อาชีพครูมีเวลาสอนแต่ว่าความเป็นครูมันไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเลิกงาน
ไม่มีเวลาเลิก
เป็นครูตลอด
เออความเป็นครูมันติดตัวเราตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลาใช่ไหมคือเราจะมาคิดว่านอกเวลางานแล้วเราจะซีซัวยังไงก็ได้ปล่อยตัวให้ประพฤติไม่ดีเป็นอันนี้ไม่ได้มันมีความคาดหวังต่อสังคมต่ออะไรต่างๆว่าคนเป็นครูควรจะเป็นแม่แบบที่ดีให้กับนักเรียนให้กับสังคม
ค่ะ ค่ะ พ่อเทียนเคยมีเคสเด็กมาปรึกษาปัญหาส่วนตัวไหมคะ
อืมอืม อ๋อมีประจำ
ค่ะ
ก็นั่งคุยกันบางครั้งเราเขามานั่งคุยจนเราไม่ได้กินข้าว เอออย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าเอ้ยสำหรับเขามันเรื่องสำคัญนะเราก็คิดว่าเฮ้ยตรงนี้มันสำคัญ
ค่ะ
เราก็ต้องยอมให้เวลาเขาเพื่อช่วยโอบอุ้มความรู้สึกเขาก่อนตอนนั้นตอนที่เขามีความไม่สบายใจบางอย่าง ครับ
พอจะมีเคสแบบเรื่องที่เด็กมาปรึกษาบ่อยๆจะเป็นแนวไหนบ้างคะพ่อเทียน
อ๋อก็มีตั้งแต่เข้ากับเพื่อนไม่ได้ไม่เข้าใจเพื่อนเลยทำไมเขาเป็นอย่างนี้หรือบางครั้งก็มาบ่นเรื่องที่บ้านให้ฟัง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเด็กเองที่มาเรียนหนังสือบางครั้งเนี่ยเขาก็แบกปัญหามาจากบ้านมานะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเขาไม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ ก็สารพัดทุกอย่างเขาก็มาพูดคุย
ค่ะ หรือบางทีเคยเจอเคสที่แบบเด็กรับมือยากๆเช่นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบว่าไม่เรียนไม่เอาเลยอย่างเงี้ย
อืม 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 โอ้มี
เราเจอแบบนี้ในห้องเรียนรับมือยังไงคะพ่อเทียน
คือบางครั้งก็เรียนตามตรงว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้จะรับมือยังไงเหมือนกันนะก็มีเคสที่เราแบบสตันไปเหมือนกันนะ ก็ลงไปนอนเลยอ่ะกับพื้น นอนนอนหลับเลยคือธรรมดาเราอยู่ในห้องเรียนถ้าสมัยเราเป็นนักเรียนเราหลับก็นั่งบนโต๊ะเราก็แค่สับประงกใช่ไหม
ค่ะ
คืออันนี้เนี่ยลงไปนอนกับพื้น
รู้ไหม
แล้วนอนนอนจริงจังในคาบเรียนของเราเลยอ่ะ เออเงี้ย เราก็ ก็คงเหนื่อยเนาะก็
ค่ะ
ตอนนั้นก็ปล่อยเขานอนไปก่อนเลยตอนวันนั้นคือเราก็ไม่รู้จะ handle ยังไงก็มีแบบนี้เหมือนกันอย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วอยากรู้เรื่องรายได้และความมั่นคงของครูนิดนึงแล้วกันค่ะ
คืออาชีพครูมั่นคงไหมมั่นคงแต่ถ้าเป็นครูในโรงเรียนแบบนี้มันคงไม่ใช่อาชีพที่จะเรียกว่าทำให้ร่ำรวย แต่ว่ามั่นคงไหมมั่นคง อาชีพเพียงพอที่จะดำรงชีพอยู่ได้
รายได้นี่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ครับ คือของพี่เนี่ยพอเป็นครูพิเศษมันก็คือการเรทชั่วโมงเนาะ นะครับก็ถ้าเป็นระดับมหาวิทยาลัยปัจจุบันมันก็อยู่ในประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง650ถึง800 850อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในสัปดาห์หนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะมี งานเยอะ อาจจะเป็นแบบว่าไปที่มหาลัยครั้งหนึ่งอาจจะ สอนสี่คาบอย่างเงี้ยบวกค่ารถอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หรือถ้าเป็นครูโรงเรียนมัธยมอย่างเงี้ยที่เป็นครูในประจำเนี่ยก็จากการที่ได้ยินจากที่อื่นมารายได้มันก็อยู่ในราวๆสัก20,000บวกลบ
ค่ะ ค่ะ
โดยประมาณนะครับพอเป็นครูพิเศษอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นรายได้ก็เป็นหลักชั่วโมงก็เป็นหลักประมาณ600กว่าบาทต่อชั่วโมง
ค่ะ โอเคค่ะพ่อเทียนก็เราคุยกันมาเยอะแล้วเนอะทีนี้
อืม เนื้อหาเยอะเนาะ
<laughs> เนื้อหาเยอะค่ะน้องๆอาจจะอยากลองขอติดตามไปดูการสอนหนึ่งวันบรรยากาศเป็นยังไงรับมือกับเด็กยากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตามไปดูเลย
อืมบรรยากาศในห้องเนาะ จ้ะ อ่า เดี๋ยวไปดูความน่ารักของนักเรียนกันโอเคไป
ได้เลยค่ะ ตื่นเต้นเล็กๆแล้วเข้าห้องเรียนแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องเรียนนะคะ
วันนี้ด้วยว่าเป็นเกย์ ตอนแรกๆแกออกรายการแกยัง
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะสอนนักเรียนพี่เทียน
เด็กๆน่ารัก
อยากให้เหมือนน้องๆที่ฟังอยู่เห็นว่าแบบโอเคมันจะมีเคสหลากหลายแบบที่เด็ก
ครับ อืม
หลายรูปแบบก็มาเข้าหาครูให้ครูช่วยแล้วก็ต้องเป็นทั้งคนที่รับฟังคอย
อืม อืมใช่
ชี้แนะตั้งคำถามให้เขาคิดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นก็
อืม
อยากให้พี่เทียนทิ้งท้ายเป็นเหมือนฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่สนใจอยากเป็นครูแล้วกันค่ะ
อืม อืมอืมก็จริงๆอยากให้ถามตัวเองนะว่าอยากเป็นครูเพราะอะไร นะอยากเป็นครูเพราะว่าเรารักอาชีพนี้จริงๆหรือว่ามีเหตุผลอะไรอย่างอื่น เพราะว่าอาชีพครูเองเนี่ย มันเป็นอาชีพที่สร้างประโยชน์แล้วก็ให้คุณค่าได้รับการยกย่องได้รับการชื่นชมจากสังคมได้รับเกียรติจากสังคมพอสมควรก็เป็นอาชีพที่ดีนะแล้วก็สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับสังคมต่อไป อันนี้ถ้ามาด้วยอุดมการณ์หรือมีความคิดแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าการเป็นครูมันก็คงไม่ได้ยากอะไร นะแต่ว่าถ้าเกิดจะมาเป็นครูเพราะว่ามีเหตุผลเพียงอย่างอื่นเช่นก็ที่บ้านอยากให้เป็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะพอเรามาเผชิญกับการชีวิตการเป็นครูจริงๆเราก็อาจจะ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับงั้นมันควรจะศึกษาว่าจริงๆแล้วเราอยากจะเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ แล้วมันมีวิธีการทดลองไหมคะถ้าน้องแบบยังลังเลอยู่เขาจะทดลองยังไงได้บ้าง
อืม ก็จริงๆทดลองการเป็นครูก็ง่ายๆเลยก็คือว่ามีน้องมีลูกมีหลาน มีคนรู้จักมีเด็กแถวบ้าน นะครับเราก็ลองเข้าไปเล่นไปคลุกเคลียเขาดูลองไปถามที่มีอะไรให้พี่สอนไหม ลองสอนการบ้านน้องที่บ้านลองสอนพูดคุยกับ เด็กแถวแถวบ้านอย่างเงี้ยครับถ้าเราทำแล้วเรารู้สึก
อืม
มันมีความสุขมันอยากทำต่อมันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราอาจจะ
ค่ะ
เหมาะกับอาชีพนี้หรือทำอาชีพนี้ได้
เย่ขอบคุณมากค่ะพี่เทียนก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวฝาก
ครับ
channel พี่เทียนด้วยค่ะ
ครับ ก็ Naughty Berry Channel นะครับก็ เป็น Channel ที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับก็เข้าไปชมได้มีเพิ่งออกไปได้สักไม่กี่ EP ครับ
โอเคเลยแล้วส่วนใครที่อยากดูคลิปค้นหาตัวเองก็อย่าลืมช่อง
ครับ
MsNamwarn อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
เย้ติ้งติ้งแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย